ใน Forza Horizon 5 ที่มีรถให้เราเล่นอยู่มากมาย แต่รถที่เป็นตัวอักษร E ดันมีแต่รถแบบเนี้ยทำเอาพวกเราปวดกระบาลกันจัดเลย แต่ซีรีส์นี้ยังคงต้องดำเนินต่อไป เราเลยต้องเลือกหยิบเจ้าคันนี้มา ชื่อของมันก็คือ Extreme E อันที่จริง Extreme E เนี่ยมันไม่ใช่ชื่อรถนะครับ แต่มันเป็นชื่อของการแข่งขันรถไฟฟ้าขับเคลื่อน 4 ล้อแบบออฟโรดที่มีตั้งแต่การขับทางทะเลทรายจนไปถึงพื้นที่น้ำแข็งของขั้วโลกเหนือ เพราะฉะนั้น map ที่เราจะเล่นในวันนี้ก็ต้องเป็น map ที่มีความหลากหลายทางภูมิศาสตร์ เราขอนำเสนอ map ที่มีชื่อว่า China Racing จะมันขนาดไหนจะปวดหัวแค่ไหน เรามาชมกันเลยครับ มา เราจะพาทุกคนสำรวจดาวอังคาร
เฮ้ยไอ้
เฮ้ยลัมโบมาถึงเบียดเลยอ่ะเฮีย
เออแม่งเบียดกูเฮ้ย
เออ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น มาทางเฮียอะไรเนี่ย
กูไอ
เพื่อนๆระวังต้นไม้นะครับ
ไอ้เหี้ยแล้วกัน เราไปรถไฟฟ้ากันนะครับทุกคน
ใช่
นะครับ
เงียบๆหน่อยคลิปนี้
เสียง เสียงรถมันจะเงียบๆหน่อย
ทางไหนเนี่ย
ถูกแล้วถูกแล้ว
ตามนั้นแหละตามเส้นไป
โอ้ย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  เอ้ยแมงสาบจะชน
อย่าเรียกชื่อกูบ่อยกูไออยู่กูแอปอยู่เหี้ยกูจะคันคอ
เฮ้ยรอบนี้มึงตามมาได้อยู่แล้วรถศัตรูมีแต่แลมโบ ถ้าดูทางดิ
เออ มันขึ้นเขาไม่ได้หรอก
เออมันต้องงั้นเด
เฮ้ยอะไรข้างหน้ากูน่ะอ๋อไอปอ
ทางหินเพื่อนทางหินไม่ใช่ กูเป็นเอเลี่ยน
เห็นไกลๆนึกว่าแมงสาบ
นี่กูรถออกแบบมาเพื่อทางแบบนี้นะทำไมกูอยู่ที่โลล่ะ
ไอ้เหี้ยเสียงแต่อย่างเหี้ย
ตอนมึงเห็นกูอะเสียง intro แล้วอ๋อ
อ๋อ โอ้เหี้ยมาติดหินกันหมดเลย
กูไม่ติดโว้ย
มาแล้ว
ไอ้
เออ
แมงสาบ
เหี้ย
ติดเหมือนกัน
แมงสาบ Google
เฮ้ยมันชื่อว่า
ไปเร็ว
อับดุลลาวีแปด
ครับ
เออ
น่าจะแรงใช้ได้
เออไปเปลี่ยนมุมมองเฉยเลยกู
โอ้หิน
กูก็หินมึงด้วยเนี่ย
อ้าวเหี้ยก้อนเดียวกันเลย
เฮ้ย
ใช่
ไอเกมอยู่ไหน
ช่วยกูด้วยกูอยู่บน
ไหน
ไปไหน
ฟ้า
ไหนวะ
ไหน อ๋อมัน
อ๋อ
พุ่งลงไปแล้ว
เขาให้ขับไปข้างหน้าเกมคันเนี้ยอุ้ยเหี้ยต้นไม้ใครแม่งทะลึ่งมาพัง checkpoint ตรงนี้วะเนี่ย
เฮ้ย checkpoint อยู่ไหนเนี่ย
โอ้อยู่ตรงต้นไม้อะเพื่อน
มึงเลยมาแล้ว
กูเลยไปยังเนี่ย
เลยมาแล้ว โอ้โหลงกูตีลังกา
ไหนอะ
โอ้ย
เลยไปแล้วใช่ไหมเนี่ยณรงค์ศักดิ์ไหนวะ checkpoint อยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยว กูต้องไปทางไหนเนี่ยนี่อยู่นี่เจอแล้วโอเคโอ้ย
ไม่แล้วตอนนี้ checkpoint อยู่ไหนวะ
มองบนฟ้าไว้มึงจะเห็นคำว่า checkpoint
เออใช่ เฮ้ยเพื่อนกูออกมาทางธรรมดาแล้ว
อุ้ย อุ้ย
รีบมา
กูกำลังไป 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 คลิปนี้เวียนหัวหน่อยนะทุกคน
<laughs>
เลย checkpoint เกมเจอ checkpoint ยัง
กูไม่เจอ
เดี๋ยวจอดรอตรงถนน ไอ้จี้แมงสาบ
เออกูกำลังลงอยู่กูกำลังลงไป
ไหน
เออมาแล้ว
เก็บตอนแล้ว
เอ้า ไอเบียร์
ตั้ง
มีเฟอร์รารี่ติดต้นไม้เนี่ย
คน
มันไม่ไปไหนเลยนะ
เอามันเป็นม้าไงอยากเข้าป่าเอาไปแก๊ง3คนแมงสาบปกติมึงถนัดขับลุยไม่ใช่เหรอเกม
เออ กูแป๊บหนึ่งกูกำลังจะไอหรือกูจะกำลังจะพูดดีทุกคนดูนะดูไอเบียมนะมันเอาผมมานะดูดิกูเนี่ยป่วยแสนจะป่วย เฮ้ยกูเห็นเม็ดอะไรเหลืองๆเลื้อยขึ้นไปบนยอดเขาอะน่ะ
ฮะ
เออ
เออว่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
อุ้ยมันไต่มัน
มันไต่สู้รถเราไม่ได้หรอก
โคตร
ใช่โอ้ยมันไหลอะมันไหลอะ
กู โหดกว่า
โอ้โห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 ลำโบจ่อยกันเต็มเลยไปแล้ว
ไปเลย กูเลยยาวเลยทีนี้
โอ้โอ้ย
เอา
กูยาวเลย
โอ้ โอ้ โอ้
มึ
โอ้
งอย่ารีบดิน้อง
โอ้ โอ้
ไอเบียมพูดไปไหน checkpoint อยู่ดี
checkpoint ต่อไปอยู่ไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่หน้ากู
นี่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
กูเลยเบรกดีเบรกดี
โอ้เบรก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  ได้แล้วได้แล้ว
เออได้แล้วเว้ย
เออ
ต่อ
อ๋อเวลาขับเข้า checkpoint มันจะมีเสียงปิ๊บปิ๊บปิ๊บปกติไม่เคยได้ยินแต่คันนี้แม่งไม่มีเสียงรถ
ก็มาเล่นแล้ว
เลยไอเบียร์เลยไปพอยมันต้องเอาตรงนี้ก่อน
ฮะ กูมาถูกแล้ว
อ่า
ก็เฮียแล้ว
กูบอกแล้วมันหลอกเราไอ้เหี้ย
เอากูก็เลย
นั่นไง
โดนหลอกกันหมดเลย
เพื่อนเดี๋ยวกูไปเอาที่หนึ่งนะตามมานะ
รอยเกมก่อนเดี๋ยวแม่งหลงทาง
ได้เลย
มาเร็วดิ Google
กูเนี่ยตัวหลงเลยล่ะ
เหมือนมึงมากับลูกอะ
อย่าเอาไปครับ กูจะตายน้ำตากูคอเบ้าแล้วเนี่ยกูอั้นไอไปเนี่ย
ไอ้เบียร์อย่าลืมบอกคนดูนะว่าเราไม่ได้ตั้งใจเล่นอย่างนี้แต่ตัว E มันมีแต่รถอย่างนี้
เออไอ้ตรงนี้ขับง่ายอยู่เป็นทาง ปกติ
สงสัยกูว่ากูต้องเลียวิกแล้วว่ะ
ฮะ
จะขี่ตามทางไปทำไม ในเมื่อ
ในเมื่อ
กูลุยมาได้
เดี๋ยวรอหน้า checkpoint
ใช่
แมปนี้มันเป็นแมปของกูจริงๆนะเนี่ย
มายังเออมาแล้วโอ้โหไปอย่างไวหินหินหิน
อยู่เลยอยู่เลยอยู่เลย
ระบบเบรกด้วยหินนะ
อยู่เลย
เออ ข้างหน้าข้างหน้า เนี่ยทางเหมาะกับมึงละเกม
เออ
เอา โอ้ย
ตรงดิวะเลี้ยวทำไม
ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนั่นตามเส้นไอ้นั่นมันตามเส้น มันไม่รู้มือ
ตรงดิวะ
เออ
เอ
เออเออ
อกระบองพงกระบองเพชรแหลกหมด
ทำไมตาย
เฮ้ย highway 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 highway
ไฮเวย์เหรอเอาซะหน่อยปะล่ะ
โอ้แต่
เฮ้ย
มันยึกยือด้วยอ่ะมันมียึกยืออ่ะ
ก็ต้องลองปะล่ะ
ไปกลัวอะไรล่ะ
มาแล้วครับ
เอาละครับทุกคน
มา
พลังของ
ไปดิ
เอ้ยเชี่ยตกสะพาน
ไอเบียร์ไปไหนอะ
กูไม่ได้ดูทาง
ไอ้เหี้ยลงไหลทางมาแล้ว เฮ้ย กู หมุน
เออเบรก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 
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ตั้งแต่กูเล่น Forza มานะ
มันจะยึด
เอ๊ะแบบพี่อันนี้ผากกวข้างทางบ่อยสุดเลย โอ้
มึงดูมันได้มันเลี้ยว
คนสร้างมันน่าจะว่างอ่ะกูว่า
เออ
ระวังนะเหินนะ
เหินใช่ไหม เล็งดีๆนะระวังหลุด checkpoint เออ
ไม่รู้
เออ
เรียบร้อย
ไม่รู้ไม่รู้
เกมไม่ใช่ checkpoint นั้น
ฮะอันไหน
อันนี้ก่อน
อันไหนก็ คือว่า อย่าให้กูขำเยอะอย่าให้กูขำเยอะเดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูอยู่ไม่ถึงตัวแรก
ใกล้ถึงหรือยังวะเนี่ย เพื่อนกูจะตายแล้วเนี่ยเมาฝุ่น
อืม
แม่งไม่มีเปอร์เซ็นต์ด้วย
เออไม่มีเปอร์เซ็นต์ด้วย ไม่รู้อนาคตทั้งนั้น
อืม
โอ้โหโอ้โหรอดมาได้ปะ
มีคนตามกูมาช่วยกูด้วยมีคนตามกู <coughs>
เสียงมันเหมือนคนเหมือนแบบในหนังอะโดนยิงแล้วจะพูดอะ
อืม
แบบจะตาย
ตายอยู่แล้ว
สุดท้าย
อยู่ขวาอยู่ขวา
ฝากดูแลครอบครัวคุณด้วยอย่างนั้น
อือ กูแม่งทรมานสุดแล้วเนี่ยปล่อยกูนอนเฉยๆก็ไม่ได้นะ
ไป
คนอีก
เห็นสภาพพี่เกมแบบนี้ต้องลงไปกดไลค์ให้ซะหน่อยแล้ว
แฮชแท็กครับ save คายเวลี่
โอ้
อยู่ในป่าเกม
อยู่ไหนวะ checkpoint
อยู่ในป่าอยู่ในป่า
กูหาอยู่ ไหนวะอยู่ไหนวะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เบียร์ checkpoint หน้าอยู่ ตรงกู
นี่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 
ถ้ามึงเจอกูก็เจอ checkpoint
โอเคตามกูมา
ไป อืม
เอ้ยต้องมานั่งขับหา checkpoint เอง
จั๊กจี้คอว่ะ
อ๋อเจอ checkpoint แล้ว กูเกลียดเสียงแตรรถมึง เหมือนกูดู Transformer อยากลองว่ะ
ปีศาจออก
ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วโอ้โอ้โอ้ยเหี้ย
อยากลองอยากลอง กูทำอะไรของกูเนี่ย
เดี๋ยวกูไปไล่จับมันให้
เออดี
เออ
เออกูมาแล้วกูมาแล้วกูไล่จับแล้วไหน
ไป
checkpoint
ขวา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 
checkpoint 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 อยู่นู่นนู่นนู่นกูได้อยู่กูได้อยู่กูได้อยู่
ได้อยู่
อันนี้เออ
ฮึบ โอ้โหไล่สับปะรด
อยู่ไหน เอ้ย
พังเบิด ไม่ต้องหายหรอกปีนี้
เออ กูเกลียดเสียงแตรรถ
อ่ะ
จะระทึกขวัญกูไปไหนเนี่ย
อืม
แล้วปีเฟอร์รารี่เรียบร้อยเข้าต้นไม้
เออสวย
เดี๋ยวพออยู่นี่นะแม่งอยู่ในป่าเขียวๆเหมือนกันอีก
ไหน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 
เดี๋ยวกูจอดไว้ให้
เฮ้ย กูสิงต้นไม้
กูต้องไปทางไหนต่อวะอ๋อทางนี้นี่นี่
หากูหากูหากูมองหากู
อ๋อ ไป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 
ตามเสียงมา
ตาม
เข้าเฉย
ไหนต่อวะเนี่ย หน้าข้างหน้า
เออ
โอ้ย
ทางไหนต่อกูตามมึงเลยนะ
ทางไหนวะ เออตามมาตามมา
ตามลายมึงเลย
เออหักซ้ายหักซ้าย
ฟึบฟึบซ้าย
เออ
อืม อืม
โอ้โหโอ้โห
เออ
ทรมานทรกรรมเหลือเกินเอ้ยซ้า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 ย
เออ อย่าลงน้ำเยอะกูป่วยอยู่
อ๋อโอเค
ไปไหนวะ
ไหนวะอ๋อนี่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 
นี่นี่นี่ข้างหน้า
ผจญภัยสัสๆเลย
อ๋อหลุม
มีหมอกด้วย
อ้าว
บอกอ๋อยเหรอ โอ๊ยกูสิงต้นไม้อีกแล้ว
อุ้ย
โอ๊ย โอ๊ยมันไหลเฟอร์รารี่มันไหล
เออแม่งก็สู้ชีวิตจัดเลย
กลัวมาได้แล้วเว้ย
กูออกมาได้แล้ว
เออ
ไป
เฮ้ยอ่ะลงทางดินละ
ลงน้ำอีกแล้วเก็บ
โอ้ย
ซ้าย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  ไป
ซ้ายซ้าย ทำไมแบบนี้กูเริ่มปวดแขนวะ เอ็ง
มันจะมีสักแมปไหมที่เราเล่นกันแบบตรงๆเอ้ยขวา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 
เออ ขวา
กูมาทำอะไรวะเนี่ยโอ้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  ต้นไม้หนีบกูรอบนี้
ต้นไม้
อย่าเรียกว่าแข่งต้องเรียกว่าช่วยกันพยายามผ่านไปได้
เออหา checkpoint ให้ได้
เออ
เฮ้ยเราอยู่ในดงขมด
ฮะ
หมดคืออะไรวะ
ดงขมด
ขมด ขมดคือ
ที่อยู่สองอ่ะ
คืออะไรวะ
โอ้โหยังไม่ดูอ่ะเนี่ย
เรายังไม่ได้ดูดิ
กูยังไม่ได้ดู
โอ้โห
ดูหนังไม่เป็นช่วงนี้
รอแล้วดูอะไรเป็น AV
ไม่ดูหนังผีโว้ย เดี๋ยวสระผมไม่ได้
หลับตาเลยเดี๋ยวเจอใช่
เออ
เออมีคนเดี๋ยวมีคนแบบหยิบแชมพูให้ ดู Scary Movie แล้ว mindset มันจะเปลี่ยนไหม
ไม่
อุ้ยเฮีย
ไม่ อะไรอุ้ยเหี้ย
อุ้ยเอ้าไอ้เหี้ยกูรู้แล้วเหี้ยอะไรโอเคเข้าใจละ ว่าคุยเหี้ยอะไร
อุ้ยเฮียเออเฮียขึ้นคอนกรีตสักที
ไปแล้ว อุ้ย
เลี้ยวขวาอีกแล้วเหรอ
ใช่
กูเหนื่อยว่ะแม่งเอ้ย แมปมีให้เล่นตั้งเยอะตั้งแยะ
แต่รถไม่มีให้เล่นนะเนี่ย
ลุยลุยลุย
แต่รถไม่มี
<laughs>
ไอ้เชี่ยดู checkpoint ดีดิ
โอ้โห
โอ้โห เหี้ยจัด
คือมันดักตบเลยอ่ะ อืม
ดูพวกมันก็ขี่กันมาได้นะเว้ยแม่งก็ตามกันมาเป็นขบวนเลย
ทานโอ้ยเชี่ย
<laughs>
ต้นเดียว
กูจะเลี้ยวมึงดันกูมาเนี่ย
ต้นเดียวเนี่ยสามคน
โอ้โหเหี้ยรู้ป่า
เฮี ยตรงนี้ไม่ได้ต้นรถเป็นไรอ่ะ
รถชนต้นไม้
เอ้ยคอนกรีตคอนกรีตกูรู้สึกรักคอนกรีตขึ้นมาเลยอะ
อ๋อ
ไกลยังวะเนี่ย เลี้ยวอีกเหรอ
เออว่ะ
อืม
เอ้ย
ซ้ายซ้าย checkpoint ก็โอ้โหแคบ
ทำไมมันเริ่มเล็กวะ
คนแคบลงเรื่อยๆ
ใช่
กูยังอยู
โอ้
่ ทำไมมันรัวแล้วเริ่มรัวแล้วเนี่ย checkpoint
ใช่เออมันเริ่ม
เออ
กลัวเราลัดเลยดิ
ขยันละ อืม
เนี่ยคนใต้มันก็ขยันหาทางมาเนาะอยากลองเล่นแมปที่คนดูเป็นคนสร้างให้เล่นน่ะ
เออ
โอ้
น่าจะสนุก
อาจจะอย่างนี้ก็ได้นะ
เออ
อาจจะแบบนี้แต่อีกเวอร์ชันหนึ่งอะ
<laughs> แล้วล็อกรถแบบว่าให้เอามาได้แต่แลมโบเงี้ยแล้วให้ขับอย่างเงี้ย
ว้า
โอ้โห กูลบเกมเลยถ้าบังคับกูเล่น
<laughs> ตรงยาวโอ้โห
ไปไหนต่อวะ โอ้โหใหญ่
checkpoint มีไว้พุ่งชนตรงยาวๆ เบรกเบรกเบรกทุกคนเบรก
เออ
ไกลละมั้งกูว่า
อ๋อเส้นชัยเหรอ
ใกล้ลบเกมแล้ว
ไหนวะ
เดี๋ยวนะ checkpoint เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้
บ้าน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 
กูเริ่มหิวน้ำแล้วเพื่อน เริ่ม
เออ ชนกันเละนะ
เบรกกันทำไมเนี่ย <laughs> ไกลแล้วแหละกูว่า กูเกิลตามมา ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยฟาร์มไก่ฟาร์มไก่
ลงแล้วก็ลงมา
อันนี้
เอาลงไปเหรอ
ตามเสียงตามเสียงตามเสียงไอ้ปอไป
<laughs>
<laughs> โอ้ยเชี่ยเต็มเต็มเลย เห็น checkpoint ชัดๆงี้ค่อยขับง่ายหน่อย
โอ้เออ
แต่แคบชิบหายเลย
เออ
ใช่ดู มันไปไม่สนโลกเลย
<laughs>
ซ้ายซ้ายโอ้โหทาง ใครดูมาถึงตรงนี้ได้แม่งโคตรเก่งอ่ะคอมเมนต์บอกด้วยนะ
เออ
อย่าบอกนะจะพากูขึ้นหน้าผา
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยทางอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ยกูติดกูติด
โอ้ย ติด
อุ้ยเบรกยาวเลย
มา ขึ้นมากูขึ้นได้แล้ว
มีเชือกไหมมีเชือกไหมดึงกูหน่อยดิ
ไม่มี
วินเอาวินเอาวินเอาวินดึงกูดิ
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยเฮ้ย รถติดรถติด
ไอ้เหี้ย
ไม่ติดไม่ติด
ไม่ติดก็เหี้ยละกูกับไอ้เกมเนี่ยติดอยู่ตรงเนี้ย ไอ้เกมไป
ไอ้เบียร์หลังขึ้นถอยหลังขึ้นได้อยู่
พลังไฟฟ้าถอยหลังขึ้นนะ
เออ
มาได้ละมาได้ละใครมันช่างทับแบบโอ้โหไอคนทำไม่เท่าไหร่ไอคนที่กดมาเล่นแม่งคิดอะไรอยู่วะ
ไอ้เบียร์
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องขึ้นมาให้ได้เกมนี่คือบททดสอบเส้นทางลูกผู้ชาย
ใช่
ได้เลย
มันต้องมีตายมีเจ็บกันบ้าง
ได้เหรอหน้าทางนั้นอะ
ก็กูมาจนได้แล้ว
เฮ้ยกูได้ยินเสียงรถใครแม่งเบิ้ลเครื่องอยู่ข้างล่างวะนะ
เกือบ
เฟอร์รารี่เจ้าเก่าวะน่ะ
ไหนวะ checkpoint อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างล่างนี่
เก็บภาพเฟอร์รารี่ข้างล่างมาให้กูด้วย
วาย
วายขึ้นไม่ได้วาย
วาย
วายวายขึ้นไม่ได้วาย มาแล้วเป็นเล็กซัสเล็กซัสอืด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 
เออ
ไหลไหล
อืม
ไป
ไปอะ
ไปต่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮีย
เฮ้ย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 
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ยมันขึ้นไปได้แล้วคันหนึ่งอะเฟอร์รารี่
เชี่ยแม่งเก่งวะสมกับที่เป็นบอท
เอา
highly skill skill เยอะจริงๆ
เออ
เบาเบา
เบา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  ซ้าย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 
นั่นมึงลงเหวเลยนะ
ทางนี้เหรอ อายุชัว
กูไปแล้ว <chuckles> กูชัวร์
โอ้โหโอ้โห ฮึบ กู
เรากูด้วย
เล่นสเก็ตบอร์ดปะเนี่ย
เอากูลงไปทีกูติดหิน
เพื่อนบัตรไปละคันหนึ่ง
กูอยู่ตรง checkpoint เพื่อน ไหนวะ นู่นแมงสาบโดดลงมาแล้ว เอาปักเต็มเต็ม
หัวปัก
ไปเราต้องรีบไปแล้วล่ะ ให้มันจบๆไปเว้ย ทางไหนเนี่ย
ไปทางไหนวะ
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
นู่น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 
ตามแมงสาบไป
ได้กูเปิดทางแล้ว
โอ้
อ่า
เชี่ย ขวาขวาขวา
เออ
คอยอยู่นี่เกม
เออ
แม่งเอ้ยเหมือนกูเล่นเกม survival
เออ
เออ โอ้กว่ากูจะออกมาจากนรกได้
โอ้
อ๋อหิน
เออ
อือ กูพยายามเบรกแต่มึงไม่ให้กูเบรก
<laughs> เพื่อนจะเบรกเพื่อนอีกคนนึงบอกอย่าพึ่ง นี่เราเล่นกันมาครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
ใช่
อ่ะไอแบบเนี้ยเลยนะ
เออมึงดู มุมซ้ายดิ
29 นาทีแล้วเนี่ย ตอนนี้กูสงสารทั้งคนดูทั้งคนตัดแล้วเนี่ย
สงสารกูด้วยกูตาย
สงสารมึงด้วยเออใช่ใช่ใช่สงสารมึงด้วยใกล้ยังวะเนี่ย
นั่นน่ะดิ
โอเคขึ้นลาดยางแล้วเว้ยขึ้นลาดยางแล้วเว้ยไอ้เชี่ยลงอีกแล้วก
บอกไม่ได้ ลงต่อู
อยากปิดเกมไปดูเมะกูแล้วเนี่ย
กูจะไปดูหนังกู
เออ ทีวีรออยู่ไปแล้วเพื่อนว่ามาถึงฝั่งนี้ใกล้แล้วแหละ
ใช่หรอกกูเห็นมึงบอกใกล้หลายทีแล้วนะ ยังไม่เจอเลยเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูจอดเปิดแมปก่อน
ไหน
เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จริงใกล้จริง
ใกล้แล้วใกล้แล้วเออ้
เฮ ย
ใกล้จริงใกล้จริง เชยนี่คือการเล่นครั้งแรกที่เราสามัคคีกันใช่ไหมเนี่ย
ประคับประคองกันไป
ไม่งั้นมันจะจบกี่โมงเนี่ย
เออ เนี่ยแค่ขับปกติก็ลำบากแล้วอย่าแกล้งเลยนะ โอ้ทางเหี้ยอะไรเนี่ย
กูมองไม่เห็น
กูมองไม่เห็น
กูเคลียร์ต้นไม้ให้แล้ว
ก็กูมองไม่เห็นว่าต้นไม้ที่มึงชนนั่นแหละ
อ๋อ
เออ
มันให้เราปีนอีกแล้ว
เอ้ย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 ไหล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 เฮ้ยอะไรเนี่ยหลังคาบ้านใครเนี่ยอ๋อไม่ใช่ เดี๋ยวนะที่อะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่เฟอร์แซงกูพี่เฟอร์แซงกู
แหลมแหลม แหลมแหลมให้ปีน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเชี่ยเฟอร์รารี่แม่งมาอย่างเฉียบ
เอ้าแล้วทำไม เรายังอยู่ที่1 2 3อยู่วะ
มัน
มันไม่เก็บ
ไม่รู้ดิ
checkpoint
เออใช่
ใช่เหรอแล้วมันก็มามึนๆอย่างนั้นนะ
เออมึงดูดิมันอยู่ที่7เนี่ยไอ้เฟอร์คันเนี้ย
ใช่
โอ้มาแล้วมาแล้ว
เอ้าเหี้ยคว่ำ
แซงเฟอร์รารี่ โค้งข้างหน้าอย่าบอกนะว่าต้องเลี้ยวบ้านใครเขาวะเนี่ย
เดี๋ยว
แม่งมาโค้งเดียวกับเฟอร์รารี่เลย ปอมันเริ่มเอาจริงแล้ววะปอบอกกูไม่ไหวแล้ว
ถ้ากูเข้าใจชัยก่อนทุกอย่างมันจะจบ
ออกมาหมู่บ้าน
มันจะเข้าดาวเอ้ยเข้าดาว
เข้าดาว
เอาดาว
มันจะเข้าดาวแล้วพวกมึงไม่ต้องทรมาน
เดี๋ยวเว้ยเราต้องภารกิจช่วยเหลือไอ้เกมแล้วตอนนี้มันชักจะนานเกินไปแล้วเอ้ากู miss checkpoint ไหนเนี่ย
โอ้โหชิบหายแล้ว เหี้ยฝันร้ายชัดๆกูจอดกินน้ำแป๊บนึง
ชิวเกิน
คอแห้ง ไม่ไหวจริง
กูได้ยินเสียงรถเครื่องสันดาป
ได้ยินเขียง
มาใกล้แล้ว มึงปล่อยผ่านบ้างไง กูพูดไม่ถ่วงกันนะ
มันเป็นตลอดเลยอ่ะ
อุ้ยเฟอร์รารี่มันเอาจริง
มาแล้วมาแล้ว โอ้โหเขาขับอย่างเซียนนะเฟอร์รารี่เดี๋ยวเราผ่านเมืองนี้ไป เราก็จะถูกปลดปล่อยแล้วเว้ย
จริงเหรอ
เออ ขับตามลายเฟอร์รารี่เลยกัน
โอ้โหบนถนนแม่งของจริงเลยว่ะเออบนถนนแม่งของจริงเลยเรียกเฟอร์รารี่อ่ะ
โอ้โหมันเลี้ยวไปได้ไงวะน่ะ เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ของเรามันเก่งในป่าไง
เออไม่เก่งสักทางอะกูอะ
ไอ้เหี้ยแลมโบแซงกูไปเฉยเลย
<laughs>
เสียงเครื่องแม่งมากดดันกูจัดอะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เออขอบใจมาก
เกมเข้าเมืองแล้วใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเราออกจากเมืองนี้เราก็จะถูกปลดปล่อยแล้ว
กูแม่งร้องขอชีวิตแล้วเนี่ย
กูเริ่มไม่ไหวแล้ว โอ้ย ฮึบ โอ้ยเชียชนแม่งทุกต้น
อุ้ย
อ้าวปอ
ว่าจะไม่ชนชนสักหน่อย
ผมมาไกลแล้วเว้ย โอ้โหรถก็จะลอยอะไรขนาดนั้นนะ
มันเบาเกิน ขับก็ไม่ได้ขับแรง
เออ
โอ้ ต้นไม้
เฮ้ยกูเห็นเส้นชัยแล้วเพื่อน
อะไรวะ
เออมา
เป็นไงวะ
กูเห็นเส้นชัยแล้ว
หน้าตามเป็นไงวะ
หน้าตาแบบเหมือนปุ่มออกเกมอ่ะ
<laughs> แยกย้ายเลยนะเข้าเส้นชัยปุ๊บแยกย้ายเลยนะ
ไอ้เชี่ย 36 นาที
หน้าตาเหมือนปุ่มชัตดาวน์
ทำลายสถิติทุกแมปที่เคยเล่นมา <laughs> ยิ่งกว่านั่นอีกอะไอ้ขับรอบแมปอะ เส้นชัยเพื่อนเส้นชัยกูเข้าแล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ้
กูกำลังไปกูกำลัง
25 วิเพื่อนๆ25วิ20แล้วเกม
ไป กูใกล้ยังวะ
กูไม่เห็นนะดิ
แต่แล้ว
ถึงแล้ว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  โอ้
เออ
36 นาที โอ้โห ในที่สุดก็จบสักที เห็นคลิปสั้นๆแบบนี้เราเล่นกันไปเกือบ40 นาทีเลยนะฮะ ใครที่อยากลองสัมผัสแมปนี้แบบเต็มๆนะ ไปลองเล่นกันได้โค้ดอยู่ที่ต้นคลิป ถ้าชอบความปั่นป่วนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้พวกเราด้วยนะครับผม และคลิปต่อไปจะเป็นรถคันไหนลองมาเดากันเล่นๆดูนะฮะสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ เจอกัน
First in and the last out. Never tried to go the fast route. Marathon, not a race. Put in hours, then I cash out. Game time, been lit. Been the man, been him. In the box like 9-9, got pinstripes on my skin. Okay, go Mamba all in my zone. When the wind going home, hear it all in my tone.
Tall for this throne.